สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง isssabithip นะคะ วันนี้เรามาฟังนิทานเรื่องดาวลูกไก่กันค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ โดยทั้งคู่เป็นชาวสวนที่มีฐานะยากจน อาศัยการปลูกผักผลไม้และเลี้ยงไก่ยังชีพไปวันๆ ทุกเช้าตากับยายจะนำข้าวเปลือกไปโปรยให้แม่ไก่จิกกินอยู่เสมอ กุ๊กกุ๊กกุ๊กมากินเร็วๆลูกจะได้โตไวๆ ตาพูดพร้อมโปรยข้าวเปลือกลงบนพื้น อยู่มาวันหนึ่ง ยายได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่ จึงชวนตาไปดูเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับแม่ไก่ได้ ตาตา ฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่หลังบ้านแน่ ตาไปดูกับฉันหน่อยสิ ยายชักชวนตาให้เดินไปดูด้วยกันด้วยความกังวลใจ จริงหรือยาย ไปไปเรารีบไปดูกันเถอะ ตากล่าวพร้อมกับเดินนำหน้าไป เมื่อตากับยายไปถึงเล้าไก่ก็ต้องประหลาดใจ เพราะเสียงที่ยายได้ยินนั้นเป็นเสียงของลูกเจี๊ยบตัวจิ๋วเจ็ดตัว ที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่ หลังจากนั้นตากับยายก็ดูแลครอบครัวของแม่ไก่เป็นอย่างดี ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวติดแม่ไก่มาก เดินตามต้อยๆไปทุกที่ ลูกๆของแม่จงจำไว้เสมอนะ ว่าตากับยายเป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของพวกท่านนะลูก แม่ไก่สอนลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวอยู่เสมอ หลายวันต่อมา ระหว่างที่ตากำลังเดินกลับจากสวน ก็ได้พบพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ ตารีบเข้าไปกราบท่านในทันที เมื่อกลับมาถึงบ้าน ตาจึงเล่าเรื่องที่ได้พบกับพระธุดงค์ให้ยายฟัง เมื่อกี้ตอนกำลังเดินกลับบ้าน ฉันเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง จึงเดินเข้าไปกราบท่าน ตาเล่าให้ยายฟังด้วยความดีใจ จริงหรือตา จะว่าไปเราก็ไม่ได้ทำบุญกันมานานแล้วนะ ฉันอยากทำบุญกับท่านจังเลย ยายกล่าวตัดพ้อ งั้นพรุ่งนี้เราทำอาหารไปถวายท่านกันดีไหมยาย ตาชักชวนยาย ก็ดีเหมือนกันนะ แต่เราไม่มีของดีๆไปถวายท่านเลย และตอนนี้ผักของเรายังไม่โตด้วย เราจะทำอะไรไปถวายท่านดีล่ะตา ยายกล่าวอย่างหมดหวัง ในขณะเดียวกันสายตาของตาก็เหลือบไปเห็นแม่ไก่ที่กำลังจิกกินอาหารอยู่ไม่ไกล จึงเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา ตาว่าเราอาจจะต้องนำแม่ไก่มาทำอาหารถวายพระ ดีไหมยาย ตาถามยาย ฉันเห็นด้วยกับตานะ งั้นพรุ่งนี้เช้าฉันจะรีบตื่นมาทำอาหารไปถวายพระเอง ยายกล่าว แม่ไก่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่ตากับยายคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบ ก็รู้ชะตากรรมของตัวเองทันที ว่าพรุ่งนี้เช้าตนจะต้องจากลูกๆไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ด้วยความที่ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณกับตนและลูกๆ แม่ไก่จึงคิดจะตอบแทนบุญคุณของท่านทั้งสองด้วยชีวิตของตนเอง จากนั้นแม่ไก่ก็เรียกลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวมาเพื่อสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว พวกเจ้าต้องเป็นเด็กดีและรักกันนะลูก แม่ไก่สั่งเสียทั้งน้ำตา เช้าวันต่อมา ตาอุ้มแม่ไก่ออกจากเล้า โดยมีลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวเดินตามมาเป็นขบวน ทันใดนั้นเอง ตาก็โยนแม่ไก่เข้าไปในกองไฟ ลูกเจี๊ยบทั้งหมดตกใจพากันร้องไห้ระงม และไม่นานทั้งหมดก็กระโดดลงไปในกองไฟเพื่อตายตามแม่ไก่ไป ด้วยความกตัญญูในครั้งนี้จึงทำให้ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวกลายเป็นดวงดาวเจ็ดดวงที่ส่องแสงระยิบระยับในยามค่ำคืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างแม่และลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่ไก่มีความกตัญญู จึงรู้จักตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ เช่นเดียวกันกับลูกเจี๊ยบที่มีความรักและกตัญญูต่อแม่ไก่ เหมือนดังสุภาษิตที่ว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี หากใครที่มีบุญคุณกับเรา หรือเมื่อใดที่เราได้รับความช่วยเหลือจากใคร เช่น พ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้ใหญ่ หากมีโอกาสควรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทดแทนบ้าง ตามสมควรแก่ความสามารถและโอกาสที่เรามี